ถึงประเด็นร้อนต่อไปทีนี้ครับจากเรื่องราวของพายุโมลาเบนะครับเราไปที่ เรื่องของความช่อฉนของคนทีนี้ครับ ความอยากมีอยากเป็นอยากได้นะครับถึงขนาดว่าไปรุกที่ของวัดและก็นำมาขายให้แก่นายทุนครับ แหมเป็นคนที่อยากมีอยากได้จริงๆครับจากทางด้าน Post Today นะครับรายงานเรื่องนี้ครับ เอ่อโทษทีจากทางด้าน Manager Online ครับ แฉแก๊งนายทุนครับจ่อฮุบที่ดินสำนักสงฆ์นะครับแล้วก็นำภบทบห้าครับปลอมยื่นขอออกโฉนดขายไร่ละเจ็ดล้านบาทครับปัดโธ่ แต่ว่าโชคดีหน่อยที่ไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ที่อีสานบ้านเฮาครับไปเกิดขึ้นอยู่ที่ภาคใต้ครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ซึ่งถือว่าเป็นเมืองน่าอยู่นะประจวบนี้ครับ โดยเมื่อวานนี้ครับยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับนางสาวสวัสดิ์แซ่ตัน คนนี้ก็เป็นรองผู้ในการสำนักงานพระพุทธศาสนานะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เปิดเผยบอกว่ามีพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองหัวหินเข้ามาร้องเรียนนะครับในกรณีที่สำนักสงฆ์ป่าเขาดอนตะแบกครับชุมชนบ่อฝ้ายบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติโดยล้อมรั้วในพื้นที่กว่าเก้าสิบไร่ไม่ให้ประชาชนนี้เข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ครับ จากการตรวจสอบพบว่าสำนักสงฆ์ดังกล่าวมีพระภิกษุอยู่สามรูปมีการปลูกสร้างอาคารถาวรหลายหลังในที่ดินตามพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่ของกรมป่าไม้ครับ ขณะขณะนี้นะครับหน่วยงานสังกัดกรมป่าไม้มีหนังสือแจ้งวัดให้ดำเนินการขออนุญาตใช้พื้นที่ในเขตป่าตามพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่ทำประโยชน์ตามมติครม.เมื่อวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนสองห้าหกสามให้แล้ว ให้แล้วเสร็จนะครับภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน หรือภายในวันที่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกสามครับ จากนั้นได้มีการนำหลักฐานเพื่อขออนุญาตจัดตั้งวัดตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดและให้ไปยื่นขออนุญาตจากเทศบาลหัวหินเพื่อก่อสร้างอาคารย้อนหลังเนื่องจากว่าระหว่างก่อสร้างไม่มีการทักท้วงจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับนี่ทางด้านนางสาวสวัสดิ์ว่านะครับรองผอ.สำนักพุทธครับ และก็มีการรายงานบอกว่าหลังมีการร้องเรียนนะครับเจ้าที่ ของรัฐหลายหน่วยงานก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าพระปรีชา โสภโนนะครับพระปรีชาสุพโนทำหน้าที่ดูแลสำนักสงฆ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับหลังจากที่ย้ายมาจากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เข้าร่วมโครงการธรรมะกับธรรมชาติกับสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สิบสาขาเพชรบุรีและก็มีการมอบพื้นที่ให้จัดสร้างสำนักปฏิบัติธรรมปัจจุบันก็มีพี่น้องประชาชนเข้าไปปฏิบัติธรรมนะครับ และไม่มีการรุกล้ำ รางสาธารณประโยชน์ตามที่มีการร้องเรียนแต่ประการใดครับ นะฮะก็พูดง่ายๆว่าคือได้รับนิมนต์มาจาก กรมป่าไม้แหละครับมาทำโครงการนี้ครับแล้วก็มีที่พื้นที่ปฏิบัติธรรมด้วย แต่ว่าชาวบ้านไปร้องเรียนบอกว่าไปรุก พื้นที่อุทยานแห่งชาติเหมือนกันครับแต่ว่าไปตรวจสอบแล้วไม่มีการรุกล้ำที่สาธารณะตามที่ร้องเรียนครับ ด้านแหล่งข่าวจากเจ้าที่ป่าไม้ระบุว่าสำหรับปัญหาการร้องเรียนที่อ้างว่าวัดไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปกินหญ้าพบว่าบริเวณใกล้เคียงกันครับไม่มีบ้านเรือนของชาวบ้านครับแต่ว่ามีนายทุนรายหนึ่งครับ ลงทุนซื้อวัวและไปเลี้ยงในบริเวณวัด ทางนี้หลังจากวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับหลังจากการยื่นขออนุญาตใช้พื้นที่กรมป่าไม้ก็จะอนุญาตให้วัดใช้พื้นที่เพียง สิบห้า ไร่ ส่วนพื้นที่ที่เหลือนะครับจะมอบให้พระปรีชาโสภโนครับดูแลในฐานะผู้ช่วยเจ้าพนักงานป่าไม้ห้ามไม่ให้มีการบุกรุกและก็ที่ผ่านมานี้เจ้าอาวาสได้แจ้งเจ้าที่ตำรวจปทสนะครับทำการจับกุมชาวบ้านที่ลักลอบเข้าไปล่าสัตว์ทำให้ชาวบ้านบางกลุ่มไม่พอใจครับ ที่เคยทำมาหากินได้เคยเข้าไปล่าสัตว์ได้ไปตัดไม้ได้ครับตอนนี้มีพระมาดูแลและก็เป็นตอนนี้อยู่ในฐานะกลายเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานป่าไม้ด้วยครับก็เลยมาร้องเรียนหาว่าไปรุกป่าครับ แหล่งข่าวระบุว่าสำหรับสาเหตุและก็ความขัดแย้งทำให้มีการร้องเรียนเนื่องจากว่านายทุนบางรายนะครับต้องการใช้พื้นที่ของวัดเพื่อทำประโยชน์อื่นครับ และก็มีปัญหาการตรวจสอบแก๊งนายทุนนำเอาใบพบทภัยใบนะครับพบทห้าครับปลอมเพื่อนำไปออกโฉนดนอกจากนั้นพบว่าที่ดินบริเวณใกล้เคียงมีเครือข่ายของนักการเมืองตระกูลดังจากจังหวัดสมุทรปราการเป็นผู้ครอบครองครับแล้วก็มีที่ดินของอดีตนักร้องสาวชื่อดังรายหนึ่งปัจจุบันที่ดินบริเวณสำนักสงฆ์มีการจับจองล้อมรั้วนำใบพทบปลอมนะครับไปออกโฉนดครับและก็มีการซื้อขายกันไร่ละกว่าเจ็ดล้านบาทครับเบ้าครับ เพื่อนำไปสร้างเป็นรีสอร์ทขายให้แก่ชาวต่างชาติโดยมีเจ้าที่ของรัฐหลายหน่วยงานร่วมกระทำความผิดด้วยครับเป็นการกระทำการทุจริตในการออกโฉนดปลอมครับ ประกอบกับบริเวณด้านหลังของวัดมีวิวสวยงามครับมองเห็นทะเลหัวหินในมุมสูงมีพื้นที่ลาดชันเกินสามสิบห้าองศาและก็มีการบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อปลูกพืชนะครับ อาสินตบตาเหมือนกันครับ จากนั้นผู้บุกรุกก็จะแจ้งเจ้าที่ไปจับกลุ่มจากนั้นก็จะมี หลักฐานของการปลูกพืชอาสินนี้ไปแสดงประกอบการครอบครองและก็มีการสมยอมกับเจ้าที่เพื่อออกเอกสารพบทพบทห้าและก็ไปยื่นออกโฉนดในภายหลังนี่แหล่งข่าว ต้องการบอกข้อมูลแต่ว่าไม่ประสงค์จะบอกชื่อครับให้รายละเอียดต่อผู้สื่อข่าวเป็นอย่างนี้ครับ โอ้ ก็เรียกว่าจับมือกันระหว่างนายทุนชาวบ้านและก็เจ้าที่ของรัฐครับเพื่อที่จะออกโฉนดครับและก็นำไปจำหน่ายให้แก่ทางด้านต่างชาติไร่ละเจ็ดล้านเนื่องจากว่าวิวสวยครับ และก็ไปร้องว่าพระนี่เขาไปบุกรุกเขตพื้นที่อุทยานทีนี้ครับพื้นที่ป่าไม้ครับโอ้โห ชั่วได้ใจจริงๆเลยครับ ถ้าเผื่อเป็นตามที่นำเสนอข่าวนะถือว่าชั่วมากทีเดียวครับคิดได้ยังไงครับ อือหือครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณทางด้าน ทาง Manager ออนไลน์นะครับที่นำเสนอข่าวนี้ครับทำให้เรารู้เท่าทันบรรดานายทุนครับ ก็นี่คือความอยากมีอยากเป็นอยากได้นะครับอยากได้ที่ของเขาแล้วก็ไปกลั่นแกล้งที่นี่ครับดีว่าพระรูปนี้เนี่ยฮะก็คือท่านได้รับเชิญมาจากทางด้านกรมป่าไม้นั่นแหละก็คือพูดง่ายว่านำพระเนี่ยมาช่วยปกปักรักษาป่าครับโดยจะตั้งเป็นสำนักสงฆ์ <coughs> และก็พื้นที่ของการปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะทำให้เกิดเรียกว่าความเกรงอกเกรงใจทำให้คนที่จะรุกก็ รุกไม่ได้ครับชาวบ้านก็เลยขัดเคืองใจครับก็เลยจับมือกับนายทุนและก็เจ้าที่ของรัฐครับนะครับผลักดัน อือหือ อุบลเรามีหรือเปล่าไม่รู้นะแบบนี้นะแต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีแหละฮะเพราะว่า ทุกทุกพื้นที่นะก็จะมีคนที่เห็นแก่ได้เห็นแก่กินเห็นแก่เงินอย่างนี้ทุกพื้นที่กันนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครนะครับที่อยากจะได้บ้านสวยๆนะครับในราคาไม่แพงตอนนี้ผมได้รับแจ้งมานะครับจากธนคุณเกตโครงการเจริญทรัพย์นะครับแจ้งมาว่าเจริญทรัพย์เขาได้มีการ ก่อสร้างนะครับ เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองและโครงการสามครับเพิ่มเติม เจริญทรัพย์โครงการหนึ่งนะครับอยู่หน้าวัดบ้านตำแยหนึ่งทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหลังครับตอนนี้ก็มีคนจับจองและเป็นที่น่าพอใจนะครับคุณเกตเองก็เลยมีการขยาย เจริญทรัพย์โมเดิร์นสองอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์เยื้องกับโตโยต้าดีเยี่ยมจำนวนยี่สิบห้าหลังครับแล้วก็ไปเพิ่มแล้วก็ไปเปิดโครงการเจริญทรัพย์โมเดิร์นสามนะครับอยู่ที่บ้านจันทร์ทางไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ด้านหลังของซอยตั้งสุเสงเฟอร์นิเจอร์ครับ จำนวนแปดสิบห้าหลัง ซึ่งตอนนี้ถ้าเผื่อใครสนใจสามารถที่จะเข้าไปจับจองได้นะครับ เรียกว่าซื้อได้เพราะว่าเขามีการเปิดให้จับจองแล้วนะครับ โดยถ้าเผื่อใครที่ซื้อหรือว่าจองในวันนี้นะครับแถมฟรีแปดรายการครับเป็นปกติของเจริญทรัพย์เลยครับ และตอนนี้ก็มีข่าวดีนะครับนั่นคือ ทางด้านเจริญทรัพย์ โครงการสิบสองครับ เจริญทรัพย์โครงการสิบสองนี่อยู่ที่ซอยชยางกูลสี่สิบ สี่สิบสองนะครับ มีบ้านที่ ยัง ว่างอยู่ครับ แล้วทางด้านคุณเกตนี้นำมาจำหน่ายลดราคาครับ ประมาณสิบกว่าหลังนี่ครับ โดยลดราคาตั้งแต่ราคาหลังละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปจับจองเลือกซื้อได้เลยนะครับลดให้ถือว่าโอ้โหเป็นโครงการที่เรียกว่าบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับพื้นที่ใช้สอยก็กว้างขวาง และก็สามารถจอดรถได้สองคันเลยนะครับสวยงามมากครับหลังคาทรงปัญญาครับสวยจริงๆถ้าเผื่อท่านสนใจติดต่อไปที่นี่ฮะตัวนี้ครับสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่ง หนึ่งห้องหนึ่งห้องครัวนะครับหนึ่งห้อง ทานอาหารหนึ่งห้องรับแขกและก็มีห้องซักล้างด้วยถ้าเผื่อท่านสนใจติดต่อไปหาคุณสุนันท์ครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปดนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปดเจริญทรัพย์โครงการสิบสองนะครับลดราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับติดต่อด่วนเลยครับอยู่ที่ซอยชยางกูลสี่สิบ สี่สิบสองครับ ในขณะเดียวกันหลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปที่ตั้งเอ่อไปที่ทางด้าน อิซูซุตังปักภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเพราะว่าเขา เป็นตัวแทนจำหน่าย รถยนต์นะครับทางด้าน Isuzu ตอนนี้ก็เป็น All New Isuzu D-Max ครับ ปกติแล้วรถกระบะนะครับเขาจะมีตั้งแต่กระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูงและก็ออฟโรดครับ จะมีทั้งหมดห้ารุ่นด้วยกัน แล้วก็จะมีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ ให้เลือกอีกนะครับ ห้ารุ่นนี้ก็คือสองเครื่องยนต์ให้เลือกและไม่พอยังมีให้เลือกอีกว่าเป็นเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้ครับ ล่าสุดนี้ทางด้าน Isuzu ตามปากเขาเพิ่มรุ่นเข้ามานะครับให้ครบฟังก์ชันฮะก็คือ มีกระบะแคป หนึ่งจุดเก้า เอส เกียร์ออโต้และก็กระบะสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส เกียร์ออโต้ครับ ให้คุณเลือกเพิ่มเติม แล้วมีแคมเปญที่น่าสนใจมากก็คือขับฟรี สาม เดือนครับแล้วออกรถวันที่ออกรถจ่ายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทครับสามารถออกรถได้ทันทีครับ และรุ่นนี้มีความพิเศษเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์เกียร์ออโต้เป็นกระบะเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และก็ บี เอ ครับ จัดเต็มจัดหนักเลยครับไม่พอถ้าเผื่อเข้าโค้งมีระบบของการทรงตัว อี เอส ซี ครับไม่พอ เวลาที่เราขับรถติดโคลนนะครับจะมีระบบของการป้องกันล้อ ฟรีด้วยครับล้อหมุนฟรีด้วยเขาเรียกว่า ที ซี เอส ครับไม่พอเวลาขึ้นเขาเวลาออกตัวบนทางลาดชันมีตัวออกช่วย เวลาทางลาดชันด้วยเขาเรียกว่าเป็นระบบ เอส เอ เอส ครับไม่พอครับ ยังมีระบบของการตัดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยลดการเบรกครับ บี โอ เอส ด้วยไม่พอยังมีระบบไฟฉุกเฉินอีกต่างหากด้วยครับทั้งหมดนี้นะครับ น่าจะอยู่ในรถ เอส ยู วี น่าจะอยู่ในรถเก๋งซีดาน น่าจะอยู่ในรถราคา สองล้าน สามล้านครับ แต่ปัจจุบันนี้ Isuzu เอามาจับยัดไว้อยู่ที่กระบะ All New Isuzu D-Max ครับ แล้วขับฟรี สาม เดือนครับ มีเงินเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทก็สามารถออกรถได้ทันทีครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ Isuzu ตามปักภาคอีสานทั้ง สี่ สาขานะครับ สุดยอดจริงๆครับ ถือว่าเป็นแคมเปญที่จัดหนักจัดเต็มนะฮะ ซึ่งผมเองยังตื่นตะลึงเลยนะครับ